ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ก็เป็นธรรมะยามค่ำคืน ที่สวนธรรมอารี ค่ำคืนนี้ ก็ตรงกับวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 เป็นวันทำงานวันที่2 ญาติโยมก็เดินทางไปทำงานกัน เมื่อวานก็ทำงานวันจันทร์วันลอยกระทง วันนี้ก็วันอังคาร นะก็ถือโอกาสช่วงเย็นเนี่ยก็มา ปรับจิตปรับใจให้เป็นกุศล ฟังธรรมปฏิบัติธรรมร่วมกันเนี่ยจะได้มีกำลังใจ ที่เข้มแข็งในการใช้ชีวิตในวันถัดไป ก็เริ่มต้นด้วยการค่อยๆจัดระเบียบจิตใจใหม่นะมีสติอยู่กับลมหายใจ ด้วยใจที่อ่อนโยนนะสบายๆอยู่ ให้ใจได้จัดระเบียบจิตใจใหม่นะวันนี้เราอาจจะเจอเรื่องราว หนักๆมากมาย บางท่านก็หนักบ้างเบาบ้าง ก็ถือโอกาสเริ่มต้นกันใหม่นะ หนักแค่ไหนก็ผ่านไปหมดแล้ว สุขขนาดไหนก็ผ่านไปหมดแล้ว ชีวิตในปัจจุบันนี้มีแค่สติกับลมหายใจ รู้ลมหายใจสบายๆใจสงบอยู่ หนักแค่ไหนเบาแค่ไหนสุดท้ายก็ผ่านไปหมดแล้วนะ เรื่องราวในวันนี้จะเข้ามามากมายขนาดไหน ตอนนี้ไม่ได้มีอยู่จริงนะมีแค่สติกับลมหายใจ ผู้คนจะมากมายขนาดไหนจะเจอเรื่องราวหนักแค่ไหนก็มีแค่สติกับลมหายใจ เพียงแค่อยู่กับการสร้างเหตุมีสติกับลมหายใจอยู่ ใจสบายๆนะ ไม่ไปคาดหวังว่าต้องสงบหรือไม่สงบ ขอเพียงแค่ได้จัดระเบียบในจิตใจใหม่ ความสงบก็จะค่อยๆเกิดขึ้นเอง ไม่เอาใจไปผูกว่านะต้องไม่คิดนะ ความคิดก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งเท่านั้น ไม่เอาไปล็อกว่า จะสงบได้ต้องไม่คิด ความคิดก็เป็นธรรมชาติหนึ่งนะ เขาก็ทำงานของเขาตามเหตุตามปัจจัย ใจสงบอยู่นะ เรียกว่าอยู่อย่างสงบสงบไว้ มีความสงบ เป็นเพื่อนนะมีความสงบหล่อเลี้ยง รู้สึกถึงลมหายใจใจสงบอยู่นะ ไม่คาดหวังว่าต้องสงบนะไม่คาดหวังว่าต้องไม่คิดนะ ความคิดก็เป็นธรรมชาติหนึ่งเท่านั้น ก็จะพบกับความจริงหนึ่งว่า ความคิดก็เป็นธรรมชาติหนึ่งเขาก็คิดของเขาไป แต่ใจสงบอยู่ไม่ผูกกันไม่เกี่ยวกัน ไม่ใช่ว่าต้องหยุดคิดถึงจะสงบ ความคิดก็คิดไปเป็นธรรมชาติหนึ่งเท่านั้น ใจสงบอยู่ นั่งไปรู้สึกเมื่อยขาเมื่อยตัว ความเมื่อยก็เป็นธรรมชาติหนึ่ง ใจสงบอยู่ ไม่ต้องไปดูความเมื่อยเมื่อไหร่เมื่อยจะหายเมื่อไหร่ปวดจะหาย เพียงแค่มีสติสัมปชัญญะอยู่กับฐานกายไว้ ใจสงบอยู่นะ จะเริ่มเห็นความจริงตามความเป็นจริง สรรพสิ่งเกิดมาและดับไป ความปวดความเมื่อยก็เป็นธรรมชาติหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ความคิดก็เป็นธรรมชาติหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป จะเห็นความจริงตามความเป็นจริงขึ้นมาได้เอง เราก็ไม่ใช่ สงบอยู่ในตอนใช้ชีวิตนะ ออกไปทำงานเดินเหินกายเคลื่อนไหวใจสงบอยู่ เนี่ยหลักง่ายๆแค่นี้ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเลย จะเห็นความจริงตามความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน กายเคลื่อนไหวใจสงบอยู่ จะถูกยกระดับจิตใจเห็นความจริงตามความเป็นจริงในชีวิตประจำวัน จะเห็นสรรพสิ่ง มีแต่กระแสของการเปลี่ยนแปลง เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีอะไรน่าเอาไม่มีอะไรน่าเป็น เนี่ยฝึกแบบเนี้ยถ้าทำจริงๆสัก1 เดือนต่อเนื่องเนี่ย เห็นผลเลยนะ ใจค่อยๆคลายทุกข์ลงไปมากเลย เนี่ยเพียงแค่อยู่กับการสร้างเหตุมีสติสัมปชัญญะ รู้ลมหายใจรู้กายที่เคลื่อนไหวใจสงบอยู่ จิตจะยกระดับจากความสงบเป็นความตั้งมั่นและเห็นความจริงในชีวิตประจำวัน แต่สิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นคู่ปรับเลยนะคู่ปรับอย่างแท้จริงกับความสงบเนี่ย เขาเรียกว่ากามฉันทานิวรณ์นะ ถ้าเจอกามฉันทานิวรณ์ถล่มเมื่อใดก็เรียบร้อยเลย เรียกว่ามาเป็นกองทัพเลย อย่างถ้าเปิดมือถือมา แป๊บเดียวนะเข้าแอปพลิเคชัน อะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยมีแต่อะไรน่าดู น่าฟัง น่าคลิกเข้าไปดูเนี่ย ที่ฝึกมาเนี่ยหายหมดเลย เรียกว่าเป็นคู่ปรับกันเราก็ต้องหมั่นที่จะค่อยๆระมัดระวัง เพราะว่าฝึกมาดีๆเนี่ย เจอกามฉันทะถล่มทีก็ ที่ฝึกมาอาจจะ ขาดทุนนะแล้วก็เวลาชุ่มฉ่ำไปด้วยกามฉันทะแล้วเนี่ยจะมีความติดใจเนี่ย จิตเขาก็จะติดใจที่ต้องไปคอยเสพ รูปรสกลิ่นเสียงอีกเนี่ย ถ้าจะเอื้อกันต่อการปฏิบัติเนี่ยเราก็หมั่นที่จะค่อยๆสำรวจอะไรลดได้ก็ลดเลิกได้ก็เลิกค่อยๆตัดไป พอตัดเหตุผลก็ดับนะความทุกข์ก็ดับไปเอง นะเราก็จะสามารถ มีสติสัมปชัญญะรู้กายที่เคลื่อนไหวใจสงบอยู่ได้เป็นปกติ และจะเห็นสภาพธรรม ในชีวิตประจำวันขึ้นมาได้เอง ในการฝึกฝนกายภาพกับสภาวะก็ค่อยๆ ควบคู่กันไปนะกายเคลื่อนไหวใจสงบอยู่บางที เวลาเย็นๆรดน้ำต้นไม้ทำกับข้าว ใจสงบอยู่ก็เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริง ในชีวิตประจำวันมีแต่สรรพสิ่งเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหว เปลี่ยนไปไม่ใช่ตัวเราของเรานะ การทำงาน ถ้าเราวางใจว่าอยู่กับการสร้างเหตุเนี่ยจะค่อยๆเรียนรู้ใหม่นะจิตเขาจะค่อยๆเรียนรู้ขึ้นมา อย่างเวลาเราทำงานเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เอาใจไปเกาะที่ผลนะเมื่อไหร่งานจะเสร็จ แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะ ทำงานมีงานกองเต็มเลย ก็ค่อยๆทำไป เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ทำไปทำไปจะพบความจริงอย่างหนึ่งเนี่ยพออยู่การสร้างเหตุไปทำไปค่อยๆทำไป ใจสบายขึ้นมาเพราะใจไม่ไปเกาะที่ผล เรียกว่าไม่มีตัณหานะ ใจสบายมีความสุขก็ทำไปได้เรื่อยๆนะบางคนก็เรียกว่าจิตอธิษฐานการงานเนี่ยก็อยู่กับงานไปเต็มหัวใจแล้วค่อยๆทำไปทำไป ใจก็มีความสุขเนี่ยเป็นการปฏิบัติธรรมในตัวนะ เรียกว่าไม่แบ่งแยกระหว่างในยก หรือว่าในการทำงานเนี่ยการทำงานก็อาศัยเป็นอุปกรณ์ในการฝึกปฏิบัติธรรม เรียกว่ามีจิตอธิษฐานการงาน นะบางทีต้องประชุมเนี่ยประชุมทีก็หลายชั่วโมงนะอย่างพระก็บางทีก็มีประชุมกันเหมือนกันนะเป็นคณะสงฆ์ที่ท่านประชุมกัน นะอย่างประชุมทีก็หลายชั่วโมงเนี่ยเราก็ฆราวาสก็ ประชุมกันทีก็อาจจะหลายชั่วโมงก็ไม่ต้องกังวลว่าเมื่อไหร่จะหมดเวลาก็มีความสุขในทุกๆขณะในการประชุม ใจไม่ไปเกาะที่ผลเมื่อไหร่จะเสร็จ ก็มีความสุขในทุกๆขณะไป เนี่ยการฝึกในรูปแบบก็จะเกื้อหนุนเนี่ยมาจากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ จิตเขาจะค่อยๆเรียนรู้ในการที่อยู่กับการสร้างเหตุ พอเวลามานั่งสมาธิเนี่ยเขาก็จะจากที่เขาเรียนรู้ทางกายภาพมาดีแล้วเนี่ย พอมานั่งสมาธิปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยไปล็อกที่ผลละ พอไม่ไปล็อกที่ผลใจไม่เกาะที่ผลตัณหาก็ไม่เกิด นะเป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกันเลยนะ พอตัณหาไม่เกิดความสงบก็เกิดขึ้นมาได้โดยง่าย พอปฐมฌานนั้นต้องสงัดจากกามและอกุศลธรรม ตัณหาก็เป็นอกุศลธรรม นะทำให้จิตใจ ยังกระวนกระวายอยู่เมื่อไหร่จะหมดเวลาเมื่อไหร่จะสงบ นะแต่พอเหตุดับผลดับเลยนะ พอใจอยู่กับการสร้างเหตุตัณหาไม่เกิดทุกข์ดับเองนะเกิดความสงบขึ้นมาเอง ก็จะค่อยๆลึกซึ้งปราณีตไปตามลำดับ กว่าเราจะเดินในเส้นทางธรรมกันได้นี่ก็ต้องใช้ เวลานะบางคนกว่าจะมาเจอเส้นทางธรรมนี่ อายุก็มากแล้วนะบางคนเจอแต่อายุน้อยๆ นะแต่บางทีก็ ทางนี้ก็เปิดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะแต่บางทีเราก็หลงกับโลกไปนะ หลงกับโลกไปใช้ชีวิตไปก็คิดว่าใช้ชีวิตแล้วจะมีความสุขนะต้องได้อย่างนั้นต้องมีอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างที่เขาว่าถึงจะมีความสุขนะ แต่ก็พบความจริงว่าก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะ เป็นเพียงก็ไหลไปตามโลกนะ ถ้าไม่มีโอกาสได้เข้ามาเส้นทางธรรมเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่า ชีวิตจะไปจบที่แบบไหนนะเพราะการใช้ชีวิตทางโลกนั้น มีโอกาสพลาดที่จะทำอกุศลได้ง่ายมากเลย พอทำอกุศลไปแล้วนี่ จะเกิดความคุ้นชินแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะออกตัวมายากเนี่ยเรียกว่าพากออกมายากมาก แต่ถ้ามีหลักของพระธรรมไว้มีโอกาสได้เข้ามาในเส้นทางธรรม มีโอกาสมาก้าวเดินอยู่ในเส้นทางของศีลสมาธิปัญญา ก็สบายใจได้ระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็ค่อยๆลดละเลิกบาปอกุศลทำคุณงามความดีไว้ นะก็สบายใจอย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะ สุคติโลกสวรรค์นะ ในภายภาคหน้าปัจจุบันก็มีความผาสุกร่มเย็น นะถ้าตั้งใจปฏิบัติ อย่างดีนะลดละเลิกอย่างดี ตั้งใจปฏิบัติอย่างดีเนี่ยก็มีโอกาสหวังได้ในมรรคผลนิพพานนะเพราะเป็นเส้นทางของศีลสมาธิปัญญา นะเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายความยึดถือเป็นไปเพื่อพระนิพพาน นะเมื่อมีโอกาสได้เดินในเส้นทางธรรมแล้ว นะเราก็หมั่นที่จะค่อยๆสำรวจนะว่าจุดไหนบางทีจุดไหนเราพลาดไปจุดไหนเรา ออกนอกทางไปเนี่ยก็อาศัยกลางแผนที่นะอริยมรรคมีองค์8นะแต่ละข้อแล้วก็หมั่นที่จะค่อยๆสำรวจ อาจจะสำรวจอาทิตย์ละครั้ง2อาทิตย์ครั้งเนี่ยถ้าใคร เรียกว่ามีเวลามากๆมีเวลาพิจารณาธรรมเนี่ยก็สามารถสำรวจได้ในทุกๆวัน อย่างเราก็สำรวจว่าเราเห็นทุกข์ในชีวิตประจำวันมากไหม เห็นทุกข์ในกายใจมากไหม ถ้าบางทียังมีจุดที่เห็นจุดไหนมีความสุขนะจิตเขาจะมี เรียกว่าเหมือนมีที่แอบๆนะแอบไปมีความสุขเล็กๆน้อยๆอยู่ นะเมื่อเขามีความสุขเล็กๆน้อยๆนั้นนะ เขาก็จะไม่ปล่อยนะเขาก็ยังจะเห็น สรรพสิ่งเป็นสุขอยู่นะ ก็ค่อยๆสำรวจดูนะเห็นทุกข์ในชีวิตมากๆแม้ในความสุขนั้นนะ จริงๆก็เป็นทุกข์นะ ที่คิดว่าความสุข แต่เอาเข้าจริงๆก็จะมีทุกข์ตามมา เราก็ต้องหมั่นสำรวจเห็นทุกข์ในชีวิตประจำวันมากๆจิตเขาจะเรียนรู้ในการที่จะค่อยๆพากออก แต่ถ้าเห็นสรรพสิ่งเป็นสุขไปหมดเลยเนี่ยเขาก็ไม่พากออกนะเขาก็จะอยู่กับความสุขนั้นเรื่อยไป นะเห็น ว่าสรรพสิ่งนั้นเดี๋ยวก็ไม่เที่ยงนะสรรพสิ่งมีแต่สิ่งที่เป็นทุกข์ไม่ได้มีความสุขนะสรรพสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ย สอนจิตสอนใจอยู่เนืองๆเนี่ยก็จะค่อยๆ เห็นความจริงตามความเป็นจริงจะค่อยๆลดละเลิกออกมา ความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ นะเห็นว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวก็มาแน่นะ ความแก่มาแน่ความเจ็บป่วยมาแน่ความตายมาแน่ อย่างน้อยก็เจริญมรณานุสติไว้นะ ทำให้ไม่ประมาทในชีวิตนะ ความโศกความร่ำไรรำพันนะความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ นะมีแต่ทุกข์เท่านั้นนะ ถ้าว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ นะสมมติว่ามีคนหนึ่งเนี่ยเขามือถือหายเนี่ย ถ้าโยมไปบอกเขาว่าอุปทานในขันธ์เนี่ยความจริงมือถือหายไม่ได้ทำให้ทุกข์นะแต่สภาพอุปทานในขันธ์เนี่ย นั่นแหละที่ทำให้ทุกข์เนี่ยจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว แต่ถ้าบอกใหม่อ๋อ จริงๆเนี่ยที่ทุกข์เนี่ยก็เพราะว่าไม่ได้ดังใจมือถือหายไม่ได้ดังใจก็พอคุยกันรู้เรื่องหน่อย ก็เพราะว่ายึดใจไว้นะอยากให้สรรพสิ่งเป็นดังใจ นะก็พอคุยกันรู้เรื่องนะ แต่ถ้าว่าโดยย่อจริงๆเนี่ยทุกข์ทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม รถหายมือถือหายรถ จะติดไฟจะดับน้ำจะท่วมทุกอย่างทุกข์ทั้งหมดนะมาจาก จุดเดียวเลยนะยึดถือกายใจเนี่ย นั่นว่าเป็นของเราเป็นเราเนี่ยแหละ นะก็ทำให้ทุกข์ขึ้นมานะ หมดความยึดถือ ก็ไม่ทุกข์กับสรรพสิ่งนะก็เป็นหนทางเดียวเลยนะเพราะกายใจเนี้ย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะไม่ได้มีความสุขนะไม่ได้จะพ้นทุกข์ไปได้ก็ไม่สามารถจะอยากจะให้กายใจเนี้ยพ้นทุกข์ไปได้ ไม่ได้อยากให้กายใจเนี้ยเป็นสุขไปได้ ไม่สามารถเป็นไปได้เลยนะ ถ้าเราอยากให้กายใจเนี้ยเป็นสุข หรือว่าอยากให้กายใจเนี้ยพ้นทุกข์เนี่ยก็ย่อมเป็นไปไม่ได้นะ มีแต่ทางเดียวเลยคือ ลดละเลิกเนี่ยก้าวเดินอยู่ในเส้นทางแห่งอริยมรรคมีองค์8วางอุปทานในขันธ์ลงไปดับที่เหตุ เหตุที่ทำให้ก่ออุปทานในขันธ์ขึ้นมาเนี่ยก็ค่อยๆดับลงดับลง ถึงจะมีความสุขได้อย่างแท้จริง สรรพสิ่งก็เป็นเพียงปรากฏการณ์นะของขันธ์นะ อยากให้ขันธ์มีความสุขเนี่ยย่อมเป็นไปไม่ได้เลยเพราะขันธ์เป็นตัวทุกข์ อยากให้ขันธ์พ้นทุกข์เนี่ยอยากให้เราพ้นทุกข์เนี่ยก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะขันธ์เนี่ยเป็นทุกข์อยู่แล้วนะ มีแต่ทางเดียวคือ วางอุปทานในขันธ์ลง ความเป็นเราทุกอย่างก็จะค่อยๆหายไป นะเมื่อเห็นเหตุเห็นทุกข์มากๆเนี่ยจิตก็จะค่อยๆเรียนรู้ ในการที่จะเข้าไปเห็นเหตุนะ ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็มาจากการผิดศีลนะก็จะค่อยๆตรวจสอบตัวเองว่า ศีลดีไหมนะ สำรวจว่าการเนกขัมมะดีไหม นะก็ดูว่าเนกขัมมะเป็นอย่างไรนะภาคจากกามพยาบาทเบียดเบียน นะกามคุณทั้งหลายเนี่ยลดละเลิกมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็สามารถสำรวจตนได้ ดูหนังฟังเพลงกินอาหารอร่อยๆนะมือถือทั้งหลายเนี่ย แอปพลิเคชันทั้งหลายเนี่ย บางทีเกมนี้ก็สมัยนี้ก็ ไม่ได้มีแค่เด็กนะเพราะเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันนี้ติดมือถือเลยเนี่ยผู้ใหญ่ก็เล่นได้ นะถ้าไปบอกว่าเกมนี้เป็นทุกข์เนี่ย ก็คงไม่มีใครจะเชื่อนะเด็กเขาก็ไม่เชื่อกันหรอกว่าเกมเป็นทุกข์ แต่ถ้าเขามาสัมผัสความสงบเนี่ยจิตเขาจะมีทางเลือกแล้วเขาจะรู้ว่าที่เขาเสพอยู่นะร้อนร้อนจริงนะร้อนจริง นะก็ต้องค่อยๆหมั่นที่จะลดละเลิกสำรวจตนอยู่เสมอๆนะหมั่นที่จะพากออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน ดำริที่ถูกต้อง นะก็หมั่นที่จะตรวจสอบวาจาวาจาเป็นอย่างไร วาจาเป็นอย่างไรช่วงนี้มีพูด ทำให้คนอื่นเสียใจไหมหรือว่าพูดโกหกพูดหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อไหมนะก็สำรวจแล้วก็ค่อยปรับ หาสมดุลค่อยๆลดละเลิก นะ การผิดศีลนะสัมมากัมมันตะเนี่ยที่มีการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามเนี่ยก็หมั่นสำรวจดูเนี่ยถ้าเราทำได้ดีอยู่แล้วก็ checkpoint ก็ผ่านนะ อาชีพเป็นอย่างไรเนี่ยช่วงนี้ มีอาชีพที่เบียดเบียนคนอื่นไหมนะถ้าไม่มีเบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเองก็เช็คผ่านนะ แต่บางทีการ ใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่เกื้อกูลนะ บางครั้งนี้ ไม่ค่อยเกื้อกูลทั้งบุคคลสถานที่ต่างๆเราก็ค่อยปรับให้เกื้อหนุนกับการปฏิบัติ นะ สัมมาวายามะเป็นอย่างไรนะอกุศลในชีวิตประจำวันเยอะไหมนะก็ค่อยหมั่นที่จะสำรวจ นะหมั่นมีอินทรีย์สังวรศีลเป็นหลักของใจมีกายคตาสติ ขึ้นมายกระดับขึ้นมาสู่อินทรีย์สังวรศีล นะไม่ ปล่อยใจให้เพลิดเพลินไปกับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายอันน่ารักใคร่น่าพอใจทั้งหลาย นะสร้างเหตุปัจจัยแต่ละข้อไว้ดีแล้วไว้ดีแล้วเนี่ยจะ ถูกยกระดับขึ้นมา เป็นหน้ากระดานเลย นะสัมมาสติก็จะถูกยกระดับขึ้นมาสัมมาสมาธิก็จะถูกยกระดับขึ้นมาเห็นความจริงตามความเป็นจริงได้ง่ายในชีวิตประจำวัน อย่างอริยมรรคแต่ละข้อเนี่ยถ้า ยกระดับขึ้นสัมมา แท้ๆเลยมาสักข้อหนึ่งเนี่ย ข้ออื่นจะถูกยกระดับขึ้นมาโดยธรรมชาติเลยเหมือนก็จะสืบเนื่องด้วยกัน อย่างสมมุติว่าถ้าเราเนกขัมมะแบบเต็มรูปแบบเลย สมาธิจะถูกยกระดับสติจะถูกยกระดับขึ้นมาได้เองนะ แม้กระทั่งข้อนี้ก็สำคัญนะข้อสัมมา อาชีวะเนี่ยถ้าสมมติ เรามีอาชีพที่เกื้อกับการปฏิบัติเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ บางทีสมมติเราใช้ชีวิตแล้วมีเรื่องราวต่างๆเข้ามามากมายเนี่ยไม่เกื้อหนุนเลยทั้งบุคคลสถานที่แต่พอเราเปลี่ยนการใช้ชีวิตเนี่ย ที่เอื้อต่อการปฏิบัตินะ บางทีสัมมาทั้งหลายถูกยกระดับขึ้นมาโดยธรรมชาติเลย จิตใจก็จะค่อยถูกยกระดับขึ้นมา สัมมาทั้งหลายก็จะค่อยเต็มค่อยๆเต็มขึ้นมาเนี่ยก็จะค่อยยกระดับเข้าสู่ทางสายกลาง ที่เรา เดินกันอยู่นี่ก็เรียกว่าเดี๋ยวบางทีก็หย่อนไปเดี๋ยวก็ตึงไปนะบางทีก็สัมมาแต่ละข้อก็จะยังไม่ค่อยเต็ม แต่ถ้ายกระดับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเต็มก็จะดำเนินอยู่ในทางสายกลางนะ ก็จะค่อยๆคลายออกหลุดออกจากความทุกข์ทั้งปวง นะเราก็ยังโชคดีมีเส้นทางให้เดิน นะเราไม่รู้ว่านะถ้าจบรอบนี้ไปจะมีโอกาสได้เดินในเส้นทางธรรมหรือเปล่า มีโอกาสมีแผนที่ให้เดินแบบนี้หรือเปล่านะเราก็มีแผนที่ให้เดินแล้วก็หมั่นที่จะค่อยๆสำรวจกางแผนที่ออกมาแล้วก็หมั่นเช็ค ว่าจุดไหนยังบกพร่องจุดไหนยังพลาดอยู่นะแล้วก็ก้าวเดินให้เต็มที่นะที่ผ่านมาเราก็อาจจะเคยพลาดพลั้งผิดพลาดไปนะผิดศีลผิดธรรมไปบ้างก็เริ่มต้นใหม่เมื่อเจอทางแล้วก็เดินไปให้สุดทางนะก็จะพบกับความผาสุกความเป็นอิสระที่แท้จริงของชีวิตได้